ASUNGHA-Review คำถามประกันสังคม ส่งประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม มานาน ยี่สิบ ปีนะครับ เงินเดือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท ถ้าทำงานนะครับทำงานอีก ห้า ปีแล้วลาออกมาส่งมาตรา สามสิบเก้า อีก ห้า ปีนะครับ บำนาญที่จะได้นะครับเท่าไหร่ คำนวณให้หน่อยเดี๋ยวคลิปนี้เรามาหาคำตอบกัน ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ รายละเอียดให้ฟังนะครับ มาดูคำถามจริงคำถามจริงจะยาว แต่เวลาตัดเป็นหัวข้อ topic เนี่ยนะครับ ตัดยาวๆไม่ได้ คำถามจริงส่งประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม ด้วยเงินเดือน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท มา ยี่สิบ ปี ถ้าทำงานอีก ห้า ปีนะครับ ก็คือทำงานมาตรา สามสิบสาม อีก ห้า ปีเนี่ยนะครับ แล้วเกิดลาออกมา และจะส่งมาตรา สามสิบเก้า อีก ห้า ปีจะได้รับบำนาญเท่าไหร่ เท่ากับว่าเขาทำงานมาตรา สามสิบสาม เนี่ยณตอนนี้ ยี่สิบ แต่จะทำงานอีก ห้า ปีก็รวมเป็นมาตรา สามสิบสาม ยี่สิบห้า ปีนะครับ พอออกมาปุ๊บมาส่งมาตรา สามสิบเก้า คิดนะ เป็นการคิดวางแผนในอนาคตว่าอนาคตเอ้ยอาจจะมาทำฟรีแลนซ์หรือมาทำงานที่ไม่ใช่ประจำแล้ว แต่อยากได้มาตรา สามสิบเก้า ก็ส่งอีก ห้า ปีนะครับ รวมกันทั้งหมดส่ง สามสิบ ปีนะครับ จะได้บำนาญเท่าไหร่นะ ไปคิด ไปดูกัน มาย้ำในเรื่องมาตรา สามสิบเก้า กันอีกสักหน่อย มาตรา สามสิบเก้า เนี่ยจะเป็นมา มาตราที่ส่งตัวเองนะครับ ส่งตัวเองคือมาตราภาคสมัครใจนะครับ ซึ่งจะส่งเงินประกันสังคมนะครับ เดือนละ สี่ร้อยสามสิบสอง บาท เท่ากันทุกเดือนนะครับ ไม่มีเลทนะครับ โดย สี่ร้อยสามสิบสอง บาทมาจากอะไรนะครับ มาจาก เก้าเปอร์เซ็นต์ ของ สี่พันแปดร้อย นะครับ สี่พันแปดร้อย มาจากฐานเงินสมทบนะครับ นั่นเอง เก้าเปอร์เซ็นต์ ของ สี่พันแปดร้อย ก็คือ สี่ร้อยสามสิบสอง บาท ซึ่งคนที่อยู่ในมาตรา สามสิบเก้า จะได้รับความคุ้มครอง หก กรณี กรณีเจ็บป่วย กรณีคลอดบุตร กรณีทุพพลภาพ กรณีเสียชีวิต และกรณีสงเคราะห์บุตร และกรณีชราภาพ ต่อเนื่องจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ซึ่งจะเข้ามาตรา สามสิบเก้า ได้นะครับ ต้องเคยเป็นมาเคยเป็นผู้ประกันตนมาตรา สาม อ่า สามสาม มาก่อน แล้วก็ส่งประกันสังคมมาไม่น้อยกว่า สิบสอง เดือน และต้องเข้านะครับ มาตรา สามสิบเก้า หลังจากที่ลาออกจากการทำงานแล้วไม่เกิน หก เดือนนะครับ ถ้าเกิน หก เดือนแล้วไม่สามารถสมัครมาตรา สามสิบเก้า ได้นะครับ เรามาถึงเรื่องบำนาญกันหน่อย และเดี๋ยวเราไปเข้าสู่การคำนวณให้ดูนะครับ บำนาญเงินกรณีชราภาพนะครับ ที่ประกันสังคมจ่ายให้รายเดือนนะครับ ตลอดชีวิต ซึ่งประกันสังคมจะจ่ายโดยเงินบำนาญชราภาพมาจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย นั่นก็คือเอา หกสิบ เดือนสุดท้ายก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงมาบวกกัน แล้วหารด้วย หกสิบ เอา หกสิบ มาบวกกันก่อนนะ แล้วหารด้วย หกสิบ จะเท่ากับ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย นะครับ เพราะบางท่านเนี่ยเงิน สมทบนะครับ ฐานเงินสมทบแตกต่างกันไป ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าฐานเงินสมทบไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับมาตราสามสิบสามฐานเงินสมทบไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทมาตราสามสิบเก้าฐานเงินสมทบ สี่พันแปดร้อย บาท นะครับเพราะนั้นฐานเงินสมทบต่างกันก็จะทำให้การเฉลี่ย บำนาญของมาตราสามสิบเก้านะครับได้น้อยนะครับได้น้อยกว่ามาตราสามสิบสาม อ่ะ มาต่อกันตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะไปไกลและจะมีการบวกเพิ่มอีก หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า หลายท่านถามว่ามาจากไหน หนึ่งจุดห้า มาจาก ระยะเวลาถ้าเราเพิ่มหรือ เราทำงานนานขึ้นน่ะส่งประกันสังคมนานขึ้นมันก็จะมีบวกเพิ่มอีก หนึ่งจุดห้า ของระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบทุกๆสิบสองเดือนก็คือ พอครบสิบห้าปีได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม พอสิบหกปี ไอ้สิบสองเดือนเนี่ยนะครับที่เราส่งเกินมามันก็จะมาบวกด้วย หนึ่งจุดห้า ทุกๆสิบสองเดือน นะไม่งงนะเพราะนั้นเนี่ยเป็นสูตรที่เอาไปคำนวณนะครับ ซึ่งสูตรจะมีสองสูตรนะครับ กรณีจ่ายครบหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนก็เอา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปคูณเลยกรณีจ่ายเกินเนี่ยมันก็จะมีการเอา หนึ่งจุดห้า คูณจำนวนปีที่เกินมานะครับนะย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าฐานเงินสมทบของมาตราสามสิบสามเนี่ยนะครับไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เอาละเรามาที่คำถามเนื่องจากผู้ประกันตนเนี่ยในช่วงหกสิบเดือนสุดท้ายนะครับของคำถามนะหกสิบเดือนสุดท้ายส่งมาตราสามสิบเก้า นะครับหกสิบเดือนสุดท้ายแปลงเป็นปีก็เท่ากับห้าปีเพราะฉะนั้น ห้าปีเนี่ยเขาก็จะใช้ฐาน สี่พันแปดร้อย บาทเนี่ยแหละมา มาคิดคำนวณ สี่พันแปดร้อย บาทนะครับส่งมาสามสิบปีนะครับวิธีการคิดเอาสามสิบลบสิบห้านะครับเท่ากับสิบห้าปีสิบห้าปีที่เกินมานี้นะครับไม่หายไปไหนมันถูกเอามาคูณนะครับ หนึ่งจุดห้า คูณสิบห้า เท่ากับ ยี่สิบสองจุดห้า ยี่สิบสองจุดห้า นี้คือเปอร์เซ็นต์ที่จะได้เพิ่มนั่นเองนะครับยี่สิบบวก ยี่สิบสองจุดห้า เป็น สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สี่พันแปดร้อย บาทนะครับเท่ากับ สองพันสี่สิบ บาท เป็นเงินบำนาญที่คุณที่ถามมาเนี่ยจะได้รับตลอดชีวิตหลายท่านบอกหูยส่งมาตั้งนานทำไมมันได้แค่นี้ เนื่องจากฐานเงินสมทบหกสิบเดือนสุดท้ายเนี่ยสำคัญมาก ถ้าในช่วงหกสิบเดือนสุดท้ายนะครับก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง คุณไปอยู่ฐานเงินสมทบมาตราสามสิบเก้ามันจะฉุดทำให้ฐานเงินสมทบจากที่ใช้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทมันกลายเป็น ฐานเงินสมทบเฉลี่ยเนี่ยต้องเอา สี่พันแปดร้อย เนี่ยมาคิด เพราะ เงินสมทบ ในช่วงหกสิบเดือนสุดท้ายของคุณ อยู่มาตราสามสิบเก้า ก็เลยต้องใช้ฐานตัวนี้มาคำนวณพอฐานตัวนี้มาคำนวณปั๊บ บำนาญที่จะได้ที่จะควรได้มันก็ได้น้อยลง แต่แน่นอนแหละ คนที่อยู่มาตราสามสิบเก้าเนี่ย บางท่านก็ไม่ได้หวังบำนาญ บางท่านหวังสิทธิประโยชน์อื่นๆก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ได้แปลกใจอะไรแต่ถ้าหวังโฟกัสที่บำนาญนะครับ ไม่แนะนำให้ส่งมาตราสามสิบเก้าในช่วง ใกล้ๆจะเกษียณในช่วงใกล้ๆจะอายุห้าสิบห้าไม่ควร นะครับ เอาล่ะเรามาดูฐานเงินสมทบ สี่พันแปดร้อย บาท กันหน่อยว่าถ้าเกิดส่งจำนวนปีอื่นๆเนี่ย มันจะได้เท่าไหร่จะเห็นว่าฐานเงินสมทบ สี่พันแปดร้อย บาทนะครับ ได้น้อยมาก และลองเทียบถ้าเกิดใช้ฐานเงินสมทบ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทล่ะ นี่ ต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับ จากสองสไลด์นี้นะครับตารางสอง สอง เอ่อตาราง สองสไลด์นี้นะครับ เห็นความแตกต่างเลย เอ่ออันเนี้ยผมน่าจะ ใส่ผิดนะน่าจะกรอกผิดอ่าไม่เป็นไรนะครับก็คือถ้าไปดูคลิปอื่นๆน่ะผมทำคลิปบำนาญไว้เยอะแล้วล่ะ ถ้าดูคลิปอื่นๆก็คงจะ ทราบดีว่า มาตราสามสิบเก้าเนี่ยนะครับ ในส่วนของบำนาญเนี่ย ไม่แนะนำให้ส่งในช่วงบั้นปลาย นะเพราะฉะนั้นลองทบทวนหน่อยหลายท่าน วางแผนเกษียณเนี่ย นะครับคือมันยังไม่เกิดขึ้นจริง วางแผนก่อนมันจะได้รู้นะครับแล้วก็จะได้ปรับเปลี่ยน และครับบางท่านทำบางท่านบอกว่าเฮ้ยทำไงอะ ถ้าเกิด อยากจะเกษียณก่อน อายุห้าสิบห้า แบบไม่ทำงานอะแล้วไปทำอย่างอื่นเนี่ย เราจะส่งมาตราไหนดีหรือยังไง ถ้าให้ผมแนะนำมันไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับถ้าให้ผมแนะนำก็คือ พอคุณลาออกแล้วสมมุติคุณอายุสี่สิบแปดอย่างเงี้ยนะครับ กะแล้วล่ะว่าโอเคออกจากนี่ก็ไม่ได้ทำงานที่ไหนแล้วจะทำงานฟรีแลนซ์เล็กๆน้อยๆนะครับพอออกมาปุ๊บผมแนะนำไม่ต้องส่งมาตราสามสิบเก้าเลย อาจจะใช้สิทธิประโยชน์อื่นๆอย่างเช่นสิทธิบัตรทองในการรักษา หรือ จะไปสมัครมาตราสี่สิบ ก็ได้แล้วแต่นะครับ เพราะมาตราสี่สิบมันไม่ข้องเกี่ยวกับสามสามสามเก้าอยู่แล้วมัน มันไม่ได้ เอาเงินสมทบไปรวมกับบำนาญ นะครับมันคนละ เรื่องกัน นะครับอาจจะไปอยู่มาตราสี่สิบนะครับหรือไปใช้ประกันอย่างอื่นประกันตัวอื่นที่เราเก็บสะสมไว้นะครับแล้วก็ไปรอรับบำนาญตอนห้าห้านะครับคุณก็จะได้บำนาญเต็มจำนวนที่ควรจะได้นะครับ แบบ หกสิบเดือนสุดท้ายเฉลี่ยนะครับใช้ฐานเงินสมทบจริงๆในมาตรา สามสิบสามนะครับ